จะก่อให้เกิดประโยชน์ดังนี้เขาศึกษามาว่าจะเกิดการช่วยลดระยะเวลาการขนส่งสินค้าจากช่องแคบมะละกา เดิมเดินทาง เก้า วัน เหลือเพียง ห้า วันเท่านั้น รองรับเรือบรรทุกสินค้าได้ประมาณ สี่แสนลำต่อปี เพิ่มผลผลิตมวลรวมภายในประเทศหรือที่เรียกว่า จี ดี พี ในพื้นที่ภาคใต้ คือคนใต้จะรวยขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ จาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย สิบ ปี พูดง่ายๆ คือคนในพื้นที่นี่แหละจะมีเงินเก็บในกระเป๋ามากขึ้น ต่อมาก็คือจะเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจราว ห้าแสนล้านบาทต่อปีนะครับ เพราะว่ามีการลงทุนในพื้นที่นำไปสู่การสร้างงานให้กับคนไทยนำไปสู่การให้เกิดเงินสะพัดการใช้จ่ายรายได้ ก็ทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นเอาไปทำรัฐสวัสดิการ แล้วก็พัฒนาประเทศในโครงการต่างๆ สืบเนื่องมาจนถึงยุครัฐบาลชุดปัจจุบันท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ท่านประกาศตนนะครับคุณผู้ชมเป็นเซลแมนยืนหนึ่งแทนคนไทยออกไปเจรจากับชาวต่างชาติ และเข้ามาทำงานได้เพียง สอง เดือนเท่านั้น ท่านก็ขับเคลื่อนทันทีกับโครงการแลนด์บริดจ์ครับ โดยท่านนายกเศรษฐาท่านกล่าวว่าการมีแลนด์บริดจ์เชื่อมต่อระหว่างอันดามันกับอ่าวไทยจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมาก จะไม่ใช่การขนส่งขนถ่ายสินค้าระหว่างจีนผ่านไปอินเดียไปตะวันออกกลางหรือแอฟริกาเพียงอย่างเดียว แต่ท่านบอกว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนว่าการสร้างโรงงานในประเทศไทยจะทำให้ขนส่งสินค้าได้สะดวกกระจายไปได้ทั่วโลกอย่างสบายๆ ซึ่งการเดินทางไปจีนเพื่อร่วมประชุม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศที่เรียกว่า บี อาร์ เอฟ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีการสร้างโอกาสนะครับ ท่านนายกเศรษฐาไปพบท่านสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีน ไปพบท่านหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีของจีน ไปพบผู้นำจีนทั้งสองท่าน ซึ่งทั้งสองท่านได้แสดงความสนใจในโครงการแลนด์บริดจ์ของไทยอย่างมาก เพราะว่าแลนด์บริดจ์นั้นจะเป็นโครงการที่มาช่วยเสริมให้แผนริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ของจีนนั้นมีศักยภาพและเชื่อมโยงได้ทั่วโลก สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประเทศจีนด้วย นอกจากนี้นะครับ นายกเศรษฐายังพูดต่อด้วยนะครับ ว่าการเยือนจีนครั้งล่าสุดนั้นรัฐบาลประสบความสำเร็จ แล้วก็มั่นใจได้ว่าหากเกิดแลนด์บริดจ์รวมทั้งเกิดการลงทุนด้านรถไฟฟ้า อี วี ร่วมกับภาคเอกชนของจีนนั้นจะสามารถสร้างเม็ดเงินกว่าล้านบาท ไม่ใช่ล้านอย่างเดียว ล้านล้านบาท ซึ่งคำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้ด้วย เพราะประเทศจีนมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความโชคดีที่ไทยมีจุดที่ตั้งบนยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญ อีกทั้งมีการวางบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลกที่มีความเป็นกลาง มีความเป็นมิตรกับทุกฝ่าย ประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ